ຄືບໍ່ປາກນະແມ່ອ້ວນ? ບໍ່ປາກບໍ່? ສະບາຍດີແລະສະຫວັດດີເດີ້ ປ້າລຸງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ. ສະບາຍດີ ຍ່າງໄປ พาหลานมาเที่ยวแล้วมื้อนี้ มาเที่ยวຮ້ານເອື້ອຍບິວລີ້. สบายดี เอ้า ไม่รับแขกเลย ฮะ ໄປຍ່າງເຂົ້າໂລດນະ ເພິ່ນບໍ່ຮ້າຍດอก ໄປ. ພາມານີ້ ມີໃຜຢູ່ນະ? ໂອ້ ວ່າຕຽງບໍ່? ຕຽງ ຖ່າຍລູກສາວນະ.
ເຢ້ ເຢ້ ເຢ້
ຕຳ
ເຢ້ ເຢ້ ເຢ້.
ອຸ້ຍ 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 ອຸ້ຍ. ຕົບມືນະແມ່ລູກ ຕົບມື ບາຍດີກ່ອນ.
ຕຶງ ຕຶງ ຕຶງ
ບາຍດີປ້າລຸງ. ດຽວ ຄົງຈະເຫັນໄດ້ລະກະ ຄານກະແດັບກະແດັບກະແດັບໃສ່ໂລດ. ບໍ່ເລີ ອັນນີ້ ປຶດປັດຄານກະແດັບກະແດັບໃສ່ໂລດນີ້ ວ່າ ຮູ້ຈັກວ່າໄປ ໄປຫາອີໂມໄປ ໃຫ້ໂມອຸ້ມເດີ້ ໄປໃຫ້ໂມອຸ້ມໄປ.
ຕິງ ຕິງ ຕິງ.
ໄປໃຫ້ໂມອຸ້ມໄປ. ເຈນ ເຈນ. ໂອ້ ຕື່ນເດ.
ວ້າວ ຄືປາກເອື້ອຍແທ້ບໍ?
ບໍ່ເຈນ ຄືບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າແທ້ລູກ?
ຕົວວ່ານ້ອງປາກເປັນບໍ່ສະລູກ? ນ້ອງປາກບໍ່ທັນໄດ້ເປັນ.
ບໍ່ລູກ ຄືບໍ່ປາກບໍ່ເວົ້າແທ້ ໄອ້ວິວວ່າ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ ໂດຍ ຂະໜ້ອຍ ໂດຍ ແມ່ໃດ? ຍັງ ຍັງ ອະໄລ ຮະ ແມ່ເຈນນີ້ເບິ່ງນະ. ຫ້ອງຍັງ ຮະ ຫ້ອງຍັງລູກ ຫ້ອງຍັງ. ເບິ່ງ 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 ເຕົ້ານົມນ້ອງບໍ່ ຫຼືເຕົ້ານົມເຈົ້າ? ຮະ? ຕຸ້ຍ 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 ຕຸ້ຍ. ອະໄລ ອະໄລ ອຸ້ຍ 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 ອັນນີ້ ອຸ້ຍ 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 ເຮີ້ຍ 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 ຕຶງ ຕະ ຕຶງ ຕຶງ ຕະ ຕຶງ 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 ຕຶງ. ແມ່ນມັກເຕັ້ນໄດ໋ ມັກເຕັ້ນໄດ໋ ນ້ອຍໆນີ້ໄດ໋. ໂຕຂຶ້ນໄປນອນພຸ້ນ. ມານັ່ງພີ້ກໍໄດ້ ນັ່ງນີ້. ນ້ອຍໆນີ້ ອ່ະ ຕົບມືລູກ ຕົບມື ອ່ະ ຕົບມືແປະ ແປະ ອ່ະ ຕົບມືທຳໄມ ອ່ະ ຕົບມືແປະ ແປະ ແລ້ວ ຕົບມືເດ້. ເຫັນປະຕູແລ້ວ ເຫັນປະຕູແລ້ວ ເຫັນປະຕູແລ້ວ.
ໃຫຍ່
ໃຊ່ລູກ ໃຊ້ປະຕູນະ ໃຊ້ປະຕູນະ. ເງິນມັນໄກບໍ່ ເບິ່ງໃຫ້.
ໄປ
ຊ່ຳນັ່ງອັນເນີ້ຍ ຊ່ຳນັ່ງອັນເນີ້ຍ.
ໄປເຮັດໃຫ້ແນ່.
น้อยเอาตำตีนให้กิน
ไม่เหลืออยู่ ไก่โพด
เอา
พอดีแล้ว
ตูดอันนี้มา
อ่ะพอแล้วอธิษฐานมาเนี่ย
ฮะ
อธิษฐานมาเนี่ย
อธิษฐาน ขึ้นสัก สักนิ้วขึ้นคือไฟเด้อ
ได้ยังเราเอาไหม
ทีนี้ อธิษฐานก็ไม่อ้วนดิ
ฮะ
เอา
เอาออกมาไกลนู่นเลยลูกหลานมาดึงทางนี้
มาพี่ทุกคนพี่
นะ เอาไป
ยังไงถุง
มีมาดึงอยู่พี่ปลาเพิ่นเยอะ มาดึงอยู่พี่ลูก
ฮอน
พูดเลยตู้เปิดแอร์อยู่เลยอ๋อให้ก็เปิดแอร์
รถนะอย่าเล่น
มาเล่นทางนี้ลูก
รถ
มาแม่ยายกินน้ำเที่ยงนะกล้องไม่อ้วนเลยเนาะ
ไปพี่สันนะ
ได้ได้
กินแม่ยาเลยกินแม่
อยู่มาลูก ดินน้ำลายเลยขี้หุ่มไม่ได้ทำกินมาว่านี่มุนิดมุนิด
ได้เล่นเล่นกัน ห่อนแทบเมื่อวานนี่ห่อนแห้งเลย อย่าเห็นนะลูก
ทำกล้องไม่อ้วนเนาะ
อีหมูเด้งเลย เอาอีหมูเด้งเลย
ไปให้ตู้เข้าไปหาหมอได้นี่
กินยาไว้ลูกไว้ กินยาไว้
เช้านี้บอกเจ็บยังเช้านี่
กินยาไว้กินยาไว้
เจ็บมุ้ย
นี่รถไฟนะ
กินยาไว้ รถไฟ โอ้คือเหยียบเบรกทักแท้
เอาละ
ไปเถอะ
กินยา
มากับชาเล่งเลยบ่
เอานะ
จะปนบ่หรือไผ
ไม่บ่อยากปวด
ลูกเรา
ให้นั่งหมดนี่เหรอ เอาเนาะเอาเนาะ
นี่เพื่อนเธอนี่เพื่อนเธอนี่ฮะ ว่านี่คือเห็นไปพ่อจะเยาะย่อยอยู่กับแม่มึงนะ ยังเยอะย่างอยู่ป่าหลบเราเรื่องพวก
ทำตีกินด้วย
จะกินตามตีน โอ้ย
ไปเลยไป
เอานี่เพื่อนเธอน่ะนี่หนาคือกันด้วยนี่หนาคือกันด้วยนี่อุ้ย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 กอดเอาลูกกอดเอามึงแน่ยุงกัดมือลูกเลย นอนเปรนี่จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมึง ตอบคอมเมนต์นะครับมัน ลงคลิปใหม่ๆนะสังเกตเบิ่ง
นั่นอย่าว่าลูก
คลิปบ่ลบเว็บพนันออกคือนะ ลงใหม่แล้วมันจะขึ้นมาก็หลุดมันจะ
แม่นและ คือกันได้นะเป็นคือกัน
สังเกตลงใหม่ๆนะระดับแรกนะหาลบนั่นออกก่อน อันตราย ในที่ว่ามึงขับรถ
แม่น
แล้วเก่ง
บล็อกได้บล็อกได้บล็อกไปเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ๋อของข่อยคือบล็อกได้จ้ะ
แล้วมันมีแต่ดอกไม้
เพิ่มหน่อย มันบล็อกได้อยู่ได้เงิน
เชื่อมค่อย
เฮ้ยมาพี่ เจน ตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง มาเร็ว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  มา มาหน่อยสิจ้าลูกจ๋า
นี่สากแบต แบตบ่ลืมเบิ่งแบต
ตึงตะตึงตึงฮะ
เอาเครื่องให้สากแบตอยู่อ่ะ ลืมแบตลงโทรศัพท์
มาไว้ลูกไว้ นี่นี่นี่มาเอานี่ เจน มานี่ เนี่ยเนี่ยหนามาในห้องเนี่ยเอาไปนั่งตบมืออยู่หันบ่ ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงอ่ะนวลเฉย ตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง เจนนี่ มาพี่ลูกมาพี่ นี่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 มาเอานี่มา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 นี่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 
มามองมามองกิน
หาเงินกินเลยเด้ค่ะหาเดี๋ยว นี่ของอีหลาอยู่นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วไอวิวจะกินของอีหลา โอ้ มาเร็ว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 ลูกมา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 ไอวิวนะไอวิวบังเจ้านะ โอ้โอ้โอ้ โอ้มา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 
เดือนสิงหาเดือนสิงหา
มามามา อีหลาดีหลาอีหลาดี โอ้ย ว้ายนี่บอกว่า ว้ายอะไร อุ้ย เฮ้ยแต่ตอนไหนไม่ไหวช่องไหนฮะ ว้า กินดีๆได้เลย
แต่คืนนี้ไปจักจีนี่
เอานะมาดู อันห่วง เอาไว้ห่วง แต่มานอน
อืม
นี่
นอนนี่ลูกนอนนี่เออ
อืม อืม วุ่น วุ่น
ลิงโทน
ลิงโทนบ่อน ฮะหรือกระห้องดอน นี่ บึ้ง บึ้ง ชิดื้อไหมเนาะนี่
อืม
วิวว่าไปใช่ไหม
เนี่ย ในเรียนไม่ใช่กระปุกไว้ข้างในมันมือไปนั่นบ่ไปเลยบ่เอาไปเลย ไปหาเลขเอามือหนึ่งกะ
อืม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  อืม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 
ขนาดนั้นเดียวยังนักเลยแบบเขาสะสมไว้หลายเนาะต้องสิว่าเฮ็ดง่าย
โอ้ยนักขนาดเนาะเหรียญเนาะ
ขนาดเดียวยังงั้นน่ะ
อัน ไปเฮ็ดอันนั้นเนาะเฮ็ดอันนี้ว่า เฮ็ดสอยนะ นี่ไง2 บาทฉันให้เธอเลย
พวกเขา
เหรียญทอง
ให้ฮอด5 บาท
อ๋อนี่เหรียญทอง
เอา5 บาท
เอา ฉันจะซื้อ
บ่ได้แลกได้
ฉันจะให้เธอ10 บาท เปิดกล่องทองมา
ที่เราไม่ใช่เหรียญ
ฉันซื้อให้เธอ10 บาทเลยนะเงิน เปิดกล่องทองออกมา10 บาท
จะบาทเลย10 บาทเลยเนาะ
10 บาท5 บาทอันนี้2 บาท
มันออกจากปากลูกแล้วน่ะ
เอาลูกเอา กินนะแม่ กินเถอะละแม่สาวคนตางอนนี่นะ
ยาวเส้นเลย เหรียญนั่นเลยหน่อย
โอ้10 บาทอุ่นใจว่าคำ10 บาท
เอาอะเห็ดเอากล่องทองมาไอ้ตื้อแล้วก็ว่า อย่างนี้มี10 บาท
ดีใจไม่ง่ายเลยพอเปิดมา
เปิดออกมา เปิดออกมาเป็นเหรียญ10คือไปนอนก็อยู่โม นอนเลย นอนแล้ว หัวบ่นี่นะ
หัวได้ไหม
หัวบ่หรือไห้นะ ฮะ เฮ้
อะดิ่งนายดิ่งนายดิ่งนาย
มันบ่แซ่บบ่จักนมมันนี่บ่
บีบลูกแมนมาดิ
มันไม่อร่อยใช่ไหมลูก ฮะเต้นขา ฮะ เต้นครบ9 เดือนเต็มแล้วนะเต้นนะ เอา
เอาเหรียญนี่
9 เดือนเต็มเลยนะเธอน่ะ
เอาเหรียญนี่ที่เราไม่ใช่เหรียญนะไปใช่อยู่ไทยเด้อ
สิวัดหัวมันน่ะ กระปุกบ่กระปุกเหรียญบ่นี่นะ
ไว้
ไม่อ้วนก็คิดว่าขวดนุ่มขวดหยังไม่มีอันนี้เพราะ หมอยเพราะ
ตึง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 
มันเอามาใส่มันซื้อมาบ่อยนะ
จากแล้ว เห็นแต่ว่าเก็บเหรียญมาอยู่เด้อก
ระปุกอันนั้นกระปุกของติดรีวิว
อันนี้แหละ
เออมันเก็บเหรียญใช่ไหมซื้อ
เพราะกระปุกมันคือเหมาะเจาะแท้นะ
เนี่ย
เอา เงินมาใช่ล่ะ
มันขนาดไหมเห็นบ่
เออนางวิววิทประตู วิทแม่ มียังนะบิว แปรงสีฟันบ่นะ ของไพ่น่ะ ก็ไม่ให้มีมันบ้างนะ ไม่ได้แปรงสีฟันงามแท้น่ะ ได้แบบรีโมทนึงกันนี่ อ๋อ ฮะ คืองามแท้
อืม อันที่ชั้นเก่าบักใหญ่
แปรงสีฟันนั่นแบบ
แปลงเธอมีก้อน
ไฟฟ้าได้ ว่ากันลูก
บังอยู่ค่ะ
เดี๋ยวให้ไม่อ้วนบ้างนะ
อ้าวถือชาวบ้านก็ถือไปไทยเนี่ยแปลงสีฟันรุ่นใหม่ เขาชื่อมาฝากเงินให้เด้อ
เบิ้งหามาให้ไม่อ้วนบ้างนะ วิวจ้า อ๋ออีหล่าชินกกินน้ำบ่นี่ หืม พยาทีละเงินเบิ่งนะ จักนาที จักนาที
12
สอง โอ้ย
เมื่อยนั่งไงติ เมื่อยนั่งกรรมฐานไหนบ่
มาพี่
คือแข็งแค่
แข็งโป๊กว่ะ น้ำมันไทยบ่ กินนี้ต้องแบบว่า ต้มกาแฟกินคัน ใส่อะไร
กินลองเบิ่งไหมกาแฟสด
ใส่ข้าวโพด
กาแฟประตูชงกิน
เขาไปช่วงแบบนั้น เขาไปช่วงแบบนั้น
อ้าวก็หู้อีโหลชงไว้ก็ชงมึงกินลองเบิ่งแน่กาแฟคือประตูกินนะ มันดีต่อสุขภาพนะจ๊ะ
อืม
ไอ้เจนี่กินคู่โก้ไว้บ่
ให้กินพริกอ่ะ ทำพริกวัดเลย เนาะ
โอ้คนน่ะ
มันแดง มันเดียวบ้างล่ะ
ไม่อ้วนบางดูถูกแถวนะยึกแท้ สั่นดุนยึกแท้นะเขียวสะอาดใช้วิ่งเลือดตรงนี้
ถูได้ป่ะเอา ถูดีกว่า เออไปถูช่ำไปใช่
อ๋อ
เอาน้ำมาให้ไม่อ้วนนะ
เขียวสะอาดเลย ไอ้ตู้มึงจับมึงรู้นะไอ้ตู้จับมึงเนี่ย สั่นดุนคุณป้าเขียวสะอาดใช้ปิ้งเลย
ลูกเขียวบ่เนาะ
มันต้องใช้ยาสีเขียวลูก
ต้องทำนักเจนนี่นี่อันนี้เนี่ย
จำอยู่นะ
ให้ไปตู้ไว้มึงเนี่ย
ก็ทานก่อนผัดเขียวยังบอกขาวใช่
อืม
แค่ทานบ่
อืม
อู้บ่เด็
นี่อยู่ให้ไปตู้ไว้มึงเนี่ย
อ่ะนอนเบิ่งเป็ดหน่อย แต่ว่าเด็กน้อยเด้ถูเป็นเด้
อืม
ผ้าดำเดียวนี่ ตอนนี้ผ้าดำเดียวนี่ ให้นอนนะ ให้นอนนะ ให้นอนนะ
เบิ่งในร้านเช้าเลย อันพัดแขวอันว่าใช้ทานน่ะ
เอาให้แน่นะ
อ่ะ ได้มือ ได้มือ
บ่เอาหรอก ไปก่อน บ่เอาหรอก
เยี่ยมเพิ่นนะ
เอาบ่ เอาบ่
กอกได้ใช่ปะ จักควมตายแท้ คือมาจักควมแท้
อมจังหน่อยเนาะ อมจังหน่อยเนาะ
ว่าเอื้อยว่าน้อง ของตัวเองบ่ตู้ แปรงขี้แข้วใหม่กะ แข้วขาวโลดดิ ขาวจั๊วะโลดบัดนี้
ของไทยบ่
ของไทย บ่มีฟันให้แปรงติ
มีฟันให้แปรง
มาเบิ่งดู มาถูมึงดูหะ ขาวจั๊วะเปี้ยงหะ
หาเงินมึงดูหะ
สีชมพูหนึ่ง
ว่างไปเลย
ให้เบิ่งหะ
เบิ่ง อาจารย์เบิ่งนี่ ป้า สั่นดึงนี่
เอาเงินถูมึงดู เฮ็ดเด้อ
เด้อ เด้อ
เอาเงินลองมาลูก
เด้อ
วิววิว ให้เอาเงินลองบ่
เดี๋ยว
ที่จะเล่นทำเลย ปากเจ้าน่ะมันเหม็น มันต้องมาเฮ็ดไว้
เพิ่นเว้าดิ
จ้า แท้
เบิ่ง เบิ่งเจนี่ เบิ่ง เบิ่งปากเพิ่นต้น <laughs> อุ้ย สั่งดิ อุ้ย สั่งคนดิ แบบนี้ วาน อันวานนี่เห็นว่าอันก่อนนั้นเนาะ ที่ว่าบุญอุ้มนั้นมันสุกมาปากเพิ่น พูด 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 สิจกเอาฮ้อนในปาก โอ้ย เจนเลย
จะไปครับ เอาแล้วบ่เอาก็ให้
มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ มันม่วนแท้บ่เดี๋ยวนี้
เอาก็ให้จะได้
หืม ใส่ยาสีแข้วถูจักดี ถูเช้าถูแลงมันจังอันนั้น เบิดถ่านก่อน แข้วยังบ่ขาว เฮ้ย